มแล้วจ้ะทำวนไปจ้ะทำสม่ำเสมอนะคะเนาะเดี๋ยวก็เห็นผลนะคะมาค่ะ มาขากว้างนะคะย่อขึ้นนะคะย่อขึ้นนะคะย่อขึ้นจ้ะย่อ ย่อขึ้นจ้ะในการทำยี่สิบครั้งจ้ะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะนะ ย่อหายใจเข้าขึ้นหายใจออกจ้ะ ย่อขึ้นจ้ะ ค่อยๆทำไปจ้ะตามจังหวะของตัวเองนะคะเนาะ ช่วยกระชับต้นขากับก้นจ้ะ ใครพอมีเวลาก็มาจ้ามาทำไปด้วยกันแม่เกาก็หาเพื่อนทำจ้ะ แม่ลูกอ่อนนะจ้ะ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ โอเคนะคะเนาะแล้วก็ ก้าวไปข้างหน้าจ้ะก้าวไปนะคะย่อย่อให้สุดนะคะแต่แม่เกาก็ได้ประมาณนี้นะคะ ย่อขึ้นจ้ะ ย่อขึ้นนะคะย่อขึ้นขึ้นให้สุดนะคะแต่ว่าก็ได้ประมาณนี้นะคะเนาะ ช่วยกระกระชับ ต้นขาก้นจ้ะ หายใจ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ขึ้นลงนะคะขึ้นลงนะคะ ลงหายใจเข้าออกหาย ขึ้นหายใจออกนะคะ เก่งหน้าท้องด้วยนะคะเนาะ แม่กาวทำข้างละสิบห้าจ้ะสลับ กันนะคะข้างละสิบห้าจ้ะ เปลี่ยนข้างนะคะเนาะ ถ้า เพื่อนๆที่เริ่มต้นใหม่ก็จะมีขาสั่นหน่อยละจ้ะ นะคะเนาะ ตึงๆเลยละจ้ะ ลงขึ้นนะคะลงขึ้นนะคะ ถ้าเรามองไปข้างหน้ามันก็จะช่วยเราทรงตัวได้ดีขึ้นนะคะ ค่อยๆทำไปจ้ะตามจังหวะของตัวเองนะคะเนาะ มาเนี่ยจ้ะ แม่ก็จะทำสองท่านี่แหละจ้ะ ทำวนไปนะคะนะ วันละ วันละสามเซตก็ได้นะคะเนาะ ที่เหมาะสำหรับอ่าแม่ๆที่มีเวลาน้อยจ้ะ ทำวันละนิดวันละหน่อยทำสม่ำเสมอ เดี๋ยวก็เห็นผลนะคะเนาะ เก่งหน้าท้องด้วยนะคะ ก็จะได้หน้าท้องไปด้วยนะคะ ได้หน้าท้องได้ก้นได้ขาจ้ะ ไปจ้ะเปลี่ยนท่า ย่อขึ้นจ้ะ เห็นนะคะ มองไปข้างหน้าช่วยทรงตัวได้ดีขึ้นจ้ะ เปลี่ยนขาจ้ะแม่เก้าก็ไม่ได้เป็นโค้ชไม่ได้เป็นเทรนเนอร์นะคะเป็นแม่บ้านมาชวนเพื่อนๆออกไปด้วยกันนะคะก็ไม่ อ่าก็ ยังไงอะไม่มีท่าผิดท่าถูกนะคะเนาะ ทำไปค่ะขอให้ร่างกายเราได้ขยับนะคะเนาะ ร่างกายขยับก็ถือว่าได้ออกกำลังกายแล้วจ้ะ ทำวนไปนะคะเนาะสองท่าทำวนไปจ้ะ